ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสู่ช่อง เข้าสู่ช่อง Lucky the Reader วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อ ดวงรายเดือน ดวงรายเดือน อืม ประมาณนั้น ดวงรายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ของชาวธาตุดิน ก็จะใช้เป็นสำรับ Lightseer Tarot ก็จะดูเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วก็ energy ที่ แบบ เคยเกิดขึ้นหรือเป็นอยู่ของคุณในเดือนธันวาคม ในเดือนธันวาคมธันวาแหละแบบในเดือนเนี้ย อืม แล้วก็จะดูแบบ แล้วก็จะดูเป็นภาพรวมเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรัก แล้วก็จะดูให้ แล้วก็ มีหนังสือ The Book Answer the the sorry the book of the the book of answer อืม เป็นหนังสือ The Book of Answer ก็คือจะให้คุณตั้งคำถามหนึ่งคำถาม แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดหนังสือ แล้วก็คุณก็จะต้องเอาไปโยงเอาเองว่า อ่ะหนังสือนี้จะตอบไปใน way ไหน แต่ถ้าเกิดลองแบบตีไม่ได้จริงๆทิ้งมาในคอมเมนต์ได้เดี๋ยวช่วย อืม มาพร้อมแล้วหรือยัง Lightseer Tarot Yep อ่ะ ขอดู energy ของคุณในเดือนธันวาคมหน่อย energy ตอนนี้อะไรประมาณนี้ energy ตอนนี้โอ้โหหรือสิ่งที่เกิดขึ้น Ace of Wands The World นี่ว่าธาตุไฟพีคแล้วนะ อีนี่พีค นี่ธาตุดินพีคกว่าอีกนะเนี่ย Eight of Swords Six of Cups โอเค and the Lovers well โอเค เริ่มต้นใหม่อะไรในเรื่องความรักกับคนอายุเยอะกว่าหรือเปล่า กับชาวต่างชาติคนอายุเยอะกว่าหรือคนทางไกลหรือเปล่า เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนทางไกลหรือชาวต่างชาติที่อายุเยอะกว่าหรือเปล่านะกล่องนี้ อ่ะ energy ของคุณชาวธาตุดินตอนนี้นะ ก็เป็น energy ประมาณแบบว่ามันมีความคิดหรือไอเดียใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น และสิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันเหมือนเป็น comfort zone ของคุณนะ มันเป็น comfort zone ของคุณ คือไอการเริ่มต้นใหม่เนี้ย ในตอนเนี้ยคุณยังไม่เห็นอะไรมันมากหรอก ยังไม่เห็นเราคือแบบ Ace of Pentacles มันกลับหัวมันอาจ มันอาจจะเป็นแบบ มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นปั๊บ แล้วมันคุณแบบว่า เหมือนยังไงวะ จะพูดว่ามันไม่เซอร์ไพรส์คุณก็ได้ คุณไม่แปลกใจก็ได้ที่มันเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ย อืม คือแบบ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่มัน มัน มันเป็น energy ที่มันแบบ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ งานที่ผ่านแล้วจะตีไงดีวะ เป็น แป๊บนึงนะ โอเคละ อ่ะ ก็คือ ผิดทาง ก็คือคุณเหมือนกำลังเริ่มต้นกำลังเริ่มต้นหรือเริ่มต้นไปแล้วกับอะไรใหม่ๆ แล้วตอนนี้สิ่งสิ่งนี้มันเป็นเหมือนแบบมันเป็น comfort zone ของคุณเป็น comfort แบบเป็นอะไรที่มัน comfort คุณเป็นเหมือน safe zone ของคุณอะไรเงี้ย แต่คุณจะรู้ว่าโอเค ตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรือตอนนี้มันอาจจะยังแบบมันไม่ได้ยังไม่ได้งอกผลงอกงาม ยังไม่แบบรากมันยังไม่ได้ลงไปตรงพื้นดินสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่คุณก็จะยินดีทำมันต่อไปแล้วก็จะแบบเออเดี๋ยวจะทำมันต่อไปแล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันจะออกมาดีนะไพ่บอกแล้วว่าทำอะไรอยู่เริ่มต้นอะไรมาอยู่ให้ทำต่อไปแล้วสุดท้ายไพ่แล้วสุดท้ายไพ่มันจะออกมาดีคืออะไรวะแล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันจะออกมาดี แล้วคุณจะแบบว้าวพอใจกับมันนะคุณจะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์หรอกพอมันเกิดขึ้นปั๊บพอวันนั้นมันมาถึงปั๊บคุณจะแบบไม่เซอร์ไพรส์ว่าทำไมมันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณตั้งใจทำมันไง อ่า ประมาณนั้นหรือก็แบบบางทีอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวทางไกลอะไรเงี้ย คุณก็แบบคุณก็แบบโอเคไม่ได้เซอร์ไพรส์ไม่ได้ตกใจแล้วแบบมันบึ้มเข้ามาอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบไม่ได้แบบอะไรที่มันแบบมันช็อกมันแบบบึ้มเข้ามาอยู่ดีๆก็เข้ามามันไม่ใช่แบบคุณอาจจะคิดแบบว่ามันน่าจะเกิดขึ้นสักวันหนึ่งแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบ มีคนมาบอกชอบคุณอะไรเงี้ยคุณก็แบบเออก็ไม่ได้แปลกใจหรอกเพราะว่าเราก็คุยกันบ่อยแล้วก็แบบอะไรกันบ่อยอะไรเงี้ยอืม แต่ว่าคุณก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ปฏิเสธเขานะถ้าเกิดมีความรักเข้ามาก็อาจจะไม่ได้ดูปฏิเสธเขาอะไรเงี้ยคุณก็แบบไม่ได้ปฏิเสธสิ่งสิ่งนั้นแบบ offer ที่มันเข้ามาในชีวิตคุณแบบคุณก็ไม่ได้แบบ deny อะไรเงี้ยคุณก็ไม่ได้ปฏิเสธมันคุณก็รับมันแล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวเราค่อยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปพัฒนา step by step step by step อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันจะออกมาดี อืม ฟังทันไหมพูดเร็ว พูดเร็วไปไหม ขอกินน้ำก่อน ขอดื่มน้ำก่อน ใจเย็นตัวเองนิดนึง มา ขอดูภาพรวมเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้าหน่อยเหมือนประมาณว่าไพ่อยากบอกอะไรประมาณนั้น อืม ภาพรวม ภาพรวม <laughs> ภาพรวม พูดจะพูดรวบไง พูดเร็วไง ก็เลยรวบภาพรวม ภาพรวมเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ของชาวพฤษภมังกรกันหน่อย มังกรพฤษภกัน เออพฤษภมังกรกันเหรอ เอออะไรก็ Nine of Wands reverse Four Pentacles reverse Knight of Swords reverse Ace of Cups reverse หนึ่งดาบหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ ตอนนี้ขาดหนึ่งไม้เท้า เอ้ยหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า หนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วย ตอนนี้ขาดหนึ่งดาบ Strength Strength ภาพรวมเดือนมกราคมคุณดูอาจจะต้องดูไฟอาจจะต้องสู้กับอะไรบางอย่าง มันไม่เชิงแบบต้องจับดาบและปกป้องตัวเอง มันเป็นเหมือนแบบต้องฝ่าฟันมากกว่าอะไรเงี้ย อืม เหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็น obstacle เอ่อ ปัญหาอุปสรรคที่แบบมัน force ที่มันบังคับให้คุณต้องเจออะไรที่แบบคุณบังเหมือนถูกบังคับให้ต้องเจอเนี่ยเพื่อที่จะเรียนรู้มันอะไรประมาณเนี้ย ดูจะเป็นแนวประมาณนี้มากกว่านะเดือนมกราคมของชาวธาตุดิน อ่า ดูเป็นแนวประมาณนี้ อืม มันอาจจะแบบมันเป็นแนวประมาณแบบเกิดขึ้นมาปั๊บหรือมีอะไรเกิดขึ้นปั๊บแล้วแบบทำให้คุณแบบตั้งคำถามกับตัวเองอะเอออุ๊ยแดงเลยอะ เหมือนแบบพอเกิดขึ้นปั๊บแล้วคุณก็จะมาตั้งคำถามกับตัวเองอะไรเงี้ย สิ่งที่คุณต้องมีนะหนักแน่นในตัวเอง อย่าหลงเชื่ออะไรถ้าเกิดมีใครมาพูดอะไรลบๆกับคุณเนี่ย อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดคือคุณมีเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง ทุกคนมีศักดิ์ศรีที่ตั้งแต่เกิดมาทุกคนมีเท่ากัน ส่วนใครมันจะเอาไปลดเอาไปเพิ่มเนี่ยก็ก็เรื่องของเขา สิ่งที่คุณควรทำตอนนี้คือพัฒนาตัวเอง และอยู่กับตัวเองดูแลตัวเอง ให้ได้ดีที่สุด อืมอ่า ประมาณนั้นมากกว่า อืม สิ่งที่ไพ่ขึ้นก็คือหนักแน่นในตัวเองเท่านั้นเลย แค่หนักแน่นในตัวเอง คุณต้องหนักแน่นในตัวเอง ขอดูการงานหน่อย ขอดูการงานของชาวธาตุดินหน่อย ปกติชาวธาตุดินเขาก็แบบตั้งใจทำงานอยู่แล้วแหละเนาะ โดยเฉพาะมังกรอะ The Hangman Knight of Pentacles Six of Pentacles อ้าวทำไม reverse อะแดง แดง โอเค ในเรื่องของการงานตอนนี้คุณก็ดูประคับประคองมันได้อยู่หรอ โอเค ในเรื่องของการงานคุณนะ ไพ่ขึ้น The Hangman กับหัว อัศวินเหรียญกับหัว หกเหรียญกับหัว แปดเหรียญกับหัว และหนึ่งถ้วยหัวตั้ง คือไพ่อัศวินขึ้นมาเยอะนะ คือจะบอกว่าต่อให้คุณจะเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อัศวินพออัศวินมันขึ้นมาแบบสามใบสี่ใบอะไรเงี้ย มันหมายความว่ามันจะมีคนคอย support คุณอยู่เสมอเรื่อยๆอะไรเงี้ย เรื่อยๆมาอะไรมันจะมีคนแบบคอย support คุณคอยช่วยเหลือคุณอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าคุณแบบจะตกต่ำแค่ไหนก็ตามมันจะมีคนที่คอย support คุณอยู่ แล้วคนที่ support คุณได้ดีที่สุดคือจะเป็นชาวธาตุน้ำนะ จะ support คุณได้ดีที่สุด ถ้าเกิดวันไหน คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกต้องการฮิวใจวิ่งไปหาชาวธาตุน้ำ วันไหนที่คุณรู้สึก รู้สึกกลัว รู้สึกขาดแคลน รู้สึกกลัว รู้สึกขาด passion วิ่งไปหาชาวธาตุลม แล้วก็ถ้าเกิดวันไหนเนี่ย คุณขาดความหนักแน่นอะชาวธาตุดินรอคุณอยู่ อืม ส่วน passion ก็ชาวธาตุไฟ คือแต่แต่ที่มันขึ้นหนักๆนะ จะเป็นชาวธาตุลมธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินแค่นั้น วิ่งไปหาชาวธาตุน้ำเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการฮิวใจ วิ่งไปหาชาวธาตุลมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการแบบว่า ให้เขาแบบ give you motivation เอ่อให้คำแนะนำช่วยคุณอะไรเงี้ย ส่วนวิ่งก็วิ่งไปหาชาวธาตุดินหรือพวกกันเอง <laughs> ก็แต่เมื่อคุณรู้สึกว่ามันควรเองขาดความมั่นคง บางคนอะชาวธาตุดินบางคนเขาก็ขาดความมั่นคงได้ มั่นคง มั่นคงได้นะ ถ้าเกิดลัคนาราศีหรือว่าดาวรุมของเขาเนี่ยมันไปตกที่อื่น โดยเฉพาะถ้าเกิดดาวจันทร์เป็นชาวธาตุน้ำอะไรเงี้ยมีนหรือกรกฎอะไรเงี้ยจะขาดความหนักแน่นมาก มากจริง ยืนยัน เพราะว่าราศีมีนดาวจันทร์กรกฎ ยืนยัน อืม นั่นแหละ ก็คือการงานถามว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีไหม จะบอกว่าเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีไหม คือ คุณจะบอกว่าคุณดูไม่ตั้งใจทำงานได้ไหม ไม่ตั้งใจทำงาน ไม่ตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยได้ไหม คือ คุณก็ไม่ได้ดูไม่ตั้งใจขนาดนั้น คุณก็ทำ อืม แต่ก็นั่นแหละ คุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะไปในทิศทางไหนเนาะ ประมาณนั้น แต่ก็น่าจะไปในทางที่ดีนะ Knight of Cups ขึ้นมา การงานเป็นไง อาจจะต้องเหนื่อย อาจจะต้อง balance โอเค ในเรื่องของการงาน โอเค ในเรื่องของการงานตรงเนี้ยมันยังขาดจุดจุดหนึ่ง นั่นก็คือขาดการแบบ talking ขาด conversation ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย คุณควรที่จะถามแบบ ถามคุณครู หรือถามบอสหัวหน้างานของคุณอย่างเงี้ย เพื่อที่เขาจะได้ประสานงานเรื่องนั้นเขาจะแบบโอเค อธิบายให้คุณนะอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคต เนี่ยสิ่งที่ขาดตอนนี้เลยคือความมั่นใจในตัวเองของคุณ แล้วก็ขาด conversation ที่มันต้องคุย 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 มาขอดูในเรื่องของการเงินหน่อย การเงิน Queen of Cups Nine of Pentacles The Devil Page of Pentacles and the Five of Cups โอเค ในเรื่องของการเงินนะ ในเรื่องของการเงินก็โอเค ดี เลิศ ประเสริฐศรี ดีงาม ดีที่สุด ดีอยู่ คือมันก็ดีอ่ะ มันก็มีรายได้เข้ามา มันก็แบบ มันก็ใช้ได้ ไม่ ไม่ขัดสนอะไร คุณก็ไม่ได้แบบติดอะไร คุณก็ไม่ต้องแบบไปจ่ายหนี้ใคร คุณก็ไม่ต้องมาแบบอะไรมากอะไรเงี้ย แต่คุณอาจจะแบบ depression อะไรบางอย่าง แนะนำนะ ถ้าเกิดคุณมีเยอะมาก แล้วคุณแบบ depression ใช้เงิน ใช้เงินซื้อของกินให้ตัวเอง ชาวราศีพฤษภคะ ใช้เงินซื้อของกินให้ตัวเองค่ะ ไปซื้อของกินให้ตัวเอง ชาวธาตุดินน่ะ เน้นไปที่ชาวราศีพฤษภ ไปซื้อของกินให้ตัวเอง แล้วหลังจากนั้นปั๊บ คุณจะหาย คุณจะลืมว่าคุณเศร้าเรื่องอะไร อืม โดยเฉพาะชาวราศีพฤษภ อืม โอเค คุณก็รู้สึกโอเค คุณก็รู้สึกโอเคกับเรื่องของการเงินของคุณนั่นแหละ คุณก็มันก็มีเข้ามา คุณก็แบบมีเก็บ มีใช้ มีจ่าย คือแบบอยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป อะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ คุณเครียดเรื่องอะไรวะ อาจจะเป็นเครียดเรื่องการงานมั้ง เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่อง เออ ไม่ใช่เรื่อง เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องการเรียน อะไรเงี้ย ประมาณนี้มากกว่านะ เออ ไปนะ โอเค อืม อะไรประมาณนี้มากกว่า ผมมันแทงอ่ะ มันคันอ่ะ อืม ในเรื่องของงานคุณก็ไม่น่าจะนี่เท่าไหร่ เพราะว่าในเรื่องของเงินคุณก็มีอยู่แหละ สงสัยต้องมัดผมแหละ ไว้ก็ไม่ถนัดโอ้ย มาในเรื่องของความรัก ง่วงนอน ในเรื่องของความรักของคุณหน่อย สี่เหรียญกับหัว Emperor หัวตั้ง The Death เอ้ย เป็นไปได้ดี เออ เลิศ เลิศ นี่แหละ นี่แหละที่ฉันต้องการอ่าน มันมีการเริ่มต้นใหม่นะ ในความสัมพันธ์นี้มันมีการเริ่มต้นใหม่ แต่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่คือแบบ คือคุยกับใครอยู่อ่ะ อยู่ได้ครบแน่นอน คุยกับใครอยู่ได้ครบแน่นอน คือแบบ ได้ครบ คือจริงๆ คือได้ครบแน่ มันแบบมันใกล้ขึ้น The Day แล้วอะ แต่ถ้าเกิดใครติดคนเก่าอยู่ รีบเคลียร์ทิ้ง คนโสด คนโสดเอ๋ย คนโสดเอ๋ย ฟังทางนี้ ฟังทางนี้ ใครติดคนเก่าอยู่เรียบเคลียร์ทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาใช้ไรกว่าเดิม หล่อรวยทุกอย่าง หล่อรวยสูงยาวขาวดี งานดี อะไรแบบเนี้ย เออ เดี๋ยวจะมีเข้ามานะ แล้วคุณจะมีความสุขกับเขามากเลย เขาจะ entertain คุณ เขาจะทำให้คุณแบบ คือ at least he doesn't make you cry อะไรเงี้ยเลยอะ แบบ เออ แค่นั้นเลยอะ แบบ อะไรอะมีความสุขอยู่แล้วไพ่ไม่ขึ้นแนวอะไรคนเก่านะแค่แบบจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้น รู้ไว้เลยว่าใครที่คุณใครที่จากคุณไปเนี่ย มีคนใหม่ที่ดีกว่าเราอยู่ ถ้ามีเงินมากพอลองไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะอาจจะเจอนะเอออาจจะเจอนะสูงยาวขาวดีอะไรเงี้ยอาจจะเจอนะ รวยด้วยนะคนนี้รวยด้วยนะคนที่คุณจะเจอมีตังค์ด้วยนะ entertain คุณดีด้วยนะ ครอบครัวเขาดีด้วยนะ ที่ทุกอย่างคือตอนนี้เขามีทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ อุ้ยเขินแทนเลยอะ พี่ชายเท้าธาตุดินนะเนี่ยแต่เขิน ตั้งคำถามไว้ พร้อมหรือยังตั้งคำถามไว้นะ Book of answer It's not worth a struggle เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วให้รีบ move on รีบ move on คนใหม่รออยู่เพราะมันไม่คุ้มที่จะติดแหงกอยู่อย่างนั้น รีบ move on หรือถ้าเกิดประมาณแบบคือมันถ้าจะแปลนะคือมันไม่คุ้มที่จะติดแหงกอยู่อย่างนี้ คือถ้าเกิดคุณมีแบบอะไรที่ต้องเลือกระหว่างสองทางเลือกไปเถอะ เพราะว่า คือต่อให้มันแบบมันไม่ได้ดีขนาดนั้นมันก็ยังดีกว่าคุณติดแหงกอยู่อย่างเงี้ยเอาดีๆหนังสือบอกประมาณแบบเนี้ย อืม ส่วนในเรื่องของคนเก่ารีบ move move เลย move เดี๋ยวนี้คนใหม่รออยู่ เจอแน่บอกเลยสูงยาวขาวดี เจอแน่โอเคขอบคุณมากๆที่เข้ารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย